ครับก็สวัสดีครับ ผม ประเสริฐวงศรีนายกเทศมนตรีตำบลทับมาครับ ก็ตามที่ นะครับ สถานการณ์ ระบาดโรคไวรัสโคโรนานะสองพันสิบเก้านะในเขตพื้นที่จังหวัดระยองนะครับขณะนี้นะครับ ก็ถือว่ามีความรุนแรง สูงมากครับ ก็เทศบาลตำบลทับมานะครับ ก็ได้รับคำสั่ง นะ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนะครับ คือการควบคุมการกำกับดูแลการแพร่ระบาด นะโรค โควิด สิบเก้า ระลอกสองในครั้งนี้เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็น โครงการที่มีความสำคัญในพื้นที่จังหวัดระยองอย่างสูงยิ่งนะที่จะต้อง หลายๆฝ่ายนะให้ความร่วมมือ นะครับ ดูแลนะเพื่อให้ โรคระบาดนะฮะโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับคลี่คลายไปโดยทันท่วงทีเนี่ยนะฮะ ฉะนั้นคำสั่งผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเนี่ยนะเราก็ถือ เทศบาลทับมาก็นำมาเป็นแนวทางนะ ปฏิบัติโดยเคร่งครัด นะครับ โดยเฉพาะ ในพื้นที่ทับมาเนี่ยนะขณะนี้เนี่ยนะ ตามที่ คณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดระยองนะได้มีมติเห็นชอบแล้วก็เป็นคำสั่ง ของจังหวัดเนี่ยนะครับเราก็ได้ดำเนินการนะ ตามคำสั่งนะทุกทุกเรื่องนะครับทุกข้อนะ เพื่อ ป้องกันนะควบคุม สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคเนี่ยนะครับ ก็เราก็ได้ดำเนินการนะเขาปิด นะ สถานที่เสี่ยงนะครับแล้วก็ดำเนินการในเรื่องของ เป็นสถานที่ที่เป็นกลุ่มที่เสี่ยงก็คือสถานที่ราชการ นะครับ วัดโรงเรียน นะ สนามเด็กเล่นสนามสวนสาธารณะสวนสุขภาพ นะที่ชุมชนจะไปรวมกันเนี่ยขณะนี้นะเราก็ได้ปิดการใช้บริการนะ แล้วก็ฉีดพ่น น้ำยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดนะทุกระยะนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เราได้ดำเนินการก็คือ นะครับ เช่นตลาด นัด ที่ ไม่ได้ทำการขายต่อเนื่องทุกวันเนี่ยนะครับ ก็ได้มีหนังสือ นะคำสั่งจากเทศบาลนะทับมานะครับ ไปขอความอนุเคราะห์ว่าในขณะนี้ทุกที่นะเราปิดก่อนจนกว่าสถานการณ์นะจะคลี่คลายนะครับ นะฮะฉะนั้นก็ก็เรียนพี่น้องได้รับทราบนะครับ ว่าโดยเฉพาะ พื้นที่เราเนี่ยนะครับกลุ่มเสี่ยง ผู้พบเชื้อเนี่ยนะครับ ก็มีอยู่เพิ่มขึ้นมาโดยตลอดทุกๆวันนะครับเรื่องนี้ มีความกังวลและหน้าที่เราจะต้องให้ความร่วมมือกันทุกๆด้าน นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ ประกอบการหรือพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ ตำบลทับมาก็ตามหรือในเขตจังหวัดระยองก็ตามนะครับดังนั้นคนถึงเวลาและที่ที่พี่น้องประชาชนนะที่จะต้องให้ความร่วมมือกับ คณะกรรมการนะ บริหารหรือควบคุมโรคจังหวัดเนี่ยนะครับเป็นแนวทางที่เราจะต้องนำมาปฏิบัตินะต่อตนเองและสู่ครอบครัวและพื้นที่ที่เรารับผิดชอบเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องสำคัญและขณะนี้นั้นนะครับเพราะการแพร่ระบาดเนี่ยนะครับก็คิดว่า จังหวัดระยองหรือตำบลทับมาเราเนี่ยก็ปีเพิ่มทุกวันนะครับเพิ่มทุกวันนะ คือผู้ป่วยเนี่ยนะครับ ก็เราก็ทราบกันทุกคนละนะตอนนี้ก็คือศูนย์โควิดของโรงพยาบาลระยองนะก็นำ ผู้ป่วยเนี่ยเข้าไป รักษานะครับ ทีนี้ ต่อจากนั้นนะคือผู้ป่วยเนี่ยนะ คือศูนย์โควิด ได้นำไปรักษานะเป็นที่ กักหรือที่ดูแลเรื่องสุขภาพ นะตามที่ทาง โรงพยาบาลได้จัดไว้ละ ทีนี้ความห่วงใยของ เทศบาลตำบลทับมาหรือพี่น้องประชาชนในขณะนี้ทุกคนนะที่เราได้ พูดคุยกันนะครับคือเป็นห่วงเรื่องคนที่สองคนที่สาม นะครับ คนในครอบครัว นะครับหรือคนที่สัมผัส กับผู้ป่วยที่เราได้ทราบแล้วว่าเขาป่วยเนี่ยนะครับ ติดเชื้อเนี่ยเรื่องนี้สำคัญมากนะครับ ฉะนั้นเราอยากจะฝากพี่น้องประชาชน นะและผู้นำองค์กร ของเทศบาลกันแล้วกันโดยเฉพาะนะ ผู้บริหารหรือ ข้าราชการ หรือกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือผู้นำองค์กรอสมในชุมชนในพื้นที่เนี่ยนะครับ เราช่วยกันสอดส่องดูแลนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือครอบครัวที่พบเชื้อเนี่ย นะ ระยะ คนที่สองที่สามในครอบครัวเนี่ยเราก็พยายามนะให้กำลังใจเขา นะครับ แนะนำเขา นะฮะ อย่าให้เขาอยู่แบบเดียวดายนะครับ อยู่แบบเครียดนะครับนี่ก็คือที่เตรียมการไว้นะครับเพราะเราก็ทราบครอบครัวแต่ละครอบครัวอยู่แล้วในขณะนี้นะครับอันนี้ก็คือแนวทางที่ที่เราเราที่จะดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับ ทางเทศบาลเนี่ยนะฮะ ก็เตรียมทีมงานนะฮะ คือเทศบาลเนี่ยก็ตั้งศูนย์เหมือนกันนะ ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมการแพร่ระบาด นะฮะ โรคติดต่อหรือโรคติดเชื้อเนี่ยนะไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เนี่ยนะครับ ขึ้นมาที่สำนักงานเทศบาล นะครับก็ได้มีรูปของคณะทีมงานทำงานเนี่ยนะขึ้นมาชุดหนึ่ง นะครับขึ้นมาชุดหนึ่ง ทีมงานแต่ละชุดเนี่ย เรามีทีมงานเรามีแปดชุมชน นะครับ เราก็มีทีมงาน เพื่อไปกำกับดูแลเฝ้าระวังการแพร่ระบาดในชุมชนนั้นน่ะก็แปดชุดด้วยกัน นะฮะแปดชุดด้วยกันและเราก็มีชุด นะฮะ ฉีดพ่น นะฮะยาฆ่าเชื้อนะครับเพื่อระงับโรคเนี่ยนะครับการแพร่ระบาดเนี่ยนะครับอีกหนึ่งชุด นะ ชุดนี้ก็คือคอย standby และลงพื้นที่ เฝ้าระวังตามจุดนะครับเพราะเรามีข้อมูลอยู่ มีข้อมูลผู้ป่วยนะ ก็ได้รับจากรายงานจากรพสตนี่แหละโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนี่แหละครับ ว่าตรงนั้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่จะไปฉีดเนี่ยคือหนึ่ง นะ ก็คือทางกลุ่ม ที่เรา ตั้งคณะกรรมการคอยปฏิบัติในชุมชนเนี่ยหกเจ็ดคนเนี่ยนะก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งนะพยาบาลวิชาชีพหนึ่งคน สองเจ้าที่สาธารณสุขของเทศบาล นะครับสามเนี่ยคืออสมสองคนในพื้นที่หมู่นั้นๆแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ อ่าแล้วก็องค์กร นะครับ บุคลากรของเทศบาลนี่แหละนะครับอ่าก็โดยใช้นะครับคือโดยใช้ผู้อำนวยการกองนี่แหละของเทศบาลเนี่ยรับผิดชอบแต่ละชุมชนเป็นหัวหน้าคณะทำงานนะครับขณะนี้เราเตรียมอยู่นะฮะเตรียมและลงพื้นที่แล้วนะฮะคือคือตรงนี้นะครับทีนี้ก็ต้องฝากคณะทำงานนะครับว่า คือทุกคนเนี่ยนะครับ ก็มีความกังวล ตนเองว่าเอ๊ะเข้าไปแล้วไปดูแลพี่น้องประชาชนแล้วเนี่ย ตัวเองจะมีผลกระทบต่อการรับเชื้อไหมเนี่ย ก็ต้องตอบได้เลยว่าถ้า นะถ้าทีมงานเราลงพื้นที่เนี่ยนะครับเราต้องเตรียมให้พร้อมเรื่องการระมัดระวังและป้องกัน นะครับ ต้องเตรียมให้พร้อมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญยิ่งก็คือหนึ่ง มีแนวทางว่าเราไม่ต้องไปพบท่านบ่อยหรอกนะครับ ลงพื้นที่แล้วก็สอบถามเบอร์โทรศัพท์ นะ คนที่ป่วยในบ้านนะมีหกคนก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะฮะ นั่นแหละหรือผู้ที่ จุดกลุ่มเสี่ยงที่ไปสัมผัส นะกับผู้ป่วยบ้านนี้เนี่ยนะครับมีใครบ้างก็ต่อเบอร์โทรศัพท์ไว้ ไว้คุยกันไว้อะไรกันคอยคอยให้กำลังใจกันแล้วก็คอยเฝ้าระวัง นะครับ ที่สำคัญก็คือนะครับก็ต้องฝากผู้ที่กลุ่มเสี่ยงที่ นะฮะที่ยังไม่ได้พบเชื้อและคิดว่าเป็นคนผู้กลุ่มเสี่ยงนะครับอันนี้นะครับก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบ นะในกลุ่มเสี่ยงที่ยังไม่ได้ตรวจ หรือเราตรวจแล้วเนี่ยยังไม่ได้รับผลการตรวจเนี่ยนะครับ นะครับอันนี้คือขอความขอความร่วมมือเลยครับนะเพราะการระงับการแพร่ระบาดเนี่ยมันต้องอยู่ที่การอะไรไหมครับ อยู่ที่เราจะต้องอยู่กับบ้าน เก็บตัวเลยครับ ต้องเก็บตัวนะครับ นะฮะเพราะโรคมันติดง่ายนะครับฉะนั้นกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดนะฮะท่านต้องต้องเข้าใจนิดหนึ่งนะครับ อย่าไปมองว่าเฮ้ยทำไมเราต้องนี้ทำไมเราต้องต้องโดนกักนู่นนั่นนู่นนี่นะไม่ใช่งั้นเราอย่าไปเครียดอย่างนั้นนะครับ เราไปมองถึงสังคม มองถึงการระงับโรค นะครับเออเนี่ยต้องมองอย่างนั้นนะครับมองว่าเราช่วยกันเราจะทำยังไงจะระงับโรคให้เร็วที่สุดได้ นะครับถ้าตอนนี้นะถ้าความคิดนายกนะ ถ้าทุกคนตำบลทับมานะครับขณะนี้นะมันมันมันถึงขั้นพื้นที่แดงแล้วไง นะฮะถ้าความคิดของนายกเนี่ยจะบอกไงไหมทุกคนทำใจว่าตัวเองป่วยทุกคนเลย ทุกครัวเรือนเลย และลองอยู่กับบ้านสักสิบสี่วันดิ นิ่งๆไปขยับอย่าไปไกลนัก นะลองอย่างเงี้ยดูสิ ผมเชื่อเถอะครับผมว่ามันก็ต้องมีการ จะระงับได้เร็วที่สุดแต่ถามเราทำได้ไหม เราต้องกินต้องใช้ต้องอยู่ชีวิตเราต้อง มีอาหารข้าวปลานะครับ เนี่ยนะครับฉะนั้นเราก็พยายามนะฮะ พยายามใช้เวลาตรงนี้ออกนอกบ้านให้น้อยที่สุด นะครับให้น้อยที่สุด นะครับนี่คือ นะก็ฝากไว้ว่าเนี่ยคือตอนนี้ เทศบาลเนี่ยนะครับมีคิดแต่ว่า เบอร์หนึ่งที่พบเชื้อเนี่ย ก็ไม่กังวลหรอกครับ เพราะศูนย์โควิดโรงพยาบาลระยองเขาไปดูแลโรงพยาบาลสนามที่ไหนก็แล้วแต่ที่ต้องเตรียมไว้รองรับเรานะครับ แต่ไอ้เบอร์สองเบอร์สามที่จะ ลังเลลังเลเนี่ยนะครับอันนี้เป็นห่วงมากครับเป็นห่วงนะครับ ฉะนั้นก็ฝากนะครอบครัว นะหรือผู้ใดที่ที่มองว่าตัวเองเสี่ยงเนี่ยนะครับ ก็พยายามนะฮะพยายามลด การออกจากบ้านนะครับ นะออกจากบ้านเนี่ยจะเป็นเรื่องที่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 ทาง ทุกคนนะครับ นะแล้วก็ยังไงไหมครับ ตัวเองออกไปก็ไม่ได้มีความสุขหรอกครับ พอเขารู้บ้านนี้เสี่ยงตัวคนนี้เสี่ยงแล้วออกไปปุ๊บเนี่ยก็ไปทีนึงก็ก็มีแต่คนมองเรานะครับ เอ่อบางทั้งที่เราเราไม่รู้ว่าเราแต่เขาก็มีคนสังเกตตอนนี้กำลังอย่างเงี้ยดูบ้านเมืองเราเป็นอย่างเงี้ยกังวลไปหมดนะครับกังวลไปหมดนะก็ฝากไว้เรื่องนี้นะครับขอความกรุณาพวกเราว่าช่วยกันนะช่วยกัน ถอยนะถอยการขับเคลื่อนชีวิต อย่างเป็นสังคมเดิมๆแล้วก็ขณะนี้มันวิกฤตนะครับเราก็ถอยเข้าอยู่บ้านซะ นะครับแล้วก็นี่ก็คือประเด็นที่ที่ฝากแล้วก็ พวกเราช่วยกันนะครับช่วยกันในพื้นที่บ้านเรานะครับ และการควบคุมนะ การระบาดของโรคนะของศูนย์โควิด สิบเก้า เทศบาลตำบลทับมาเนี่ยนะฮะ ก็สามารถจะดำเนินการได้เป็นอย่างมีประสิทธิภาพ นะฮะแล้วก็ผลที่สำเร็จได้ทันท่วงทีเนี่ยมันก็จะเกิดได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ถามว่าเราปล่อยไปขณะนี้นะถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเลยเราไม่แนะนำชาวบ้านเลย แล้วชาวบ้านก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับต่อสังคมเลยกับโลกเลยเงี้ยว่ามันจะแพร่ระบาดขนาดไหนนะครับผมว่านะครับคราวนี้ถ้าเราถึงเวลาแล้ว นะถึงเวลาแล้วของเรานะมีเยอะแล้ว นะครับมีเยอะแล้วแล้วไม่รู้ไปไหนกันบ้างมาไหนกันบ้างตอนนี้มันถึงเวลาที่ที่เราจะต้องคิดแบบนายกนะครับก็ฝากพวกเราไว้พี่น้องประชาชนนะครับครับครับก็ท่าน พี่น้องประชาชนนะครับ หลังจากที่เรา ดูแลในบ้านนะครอบครัวเราแล้วเนี่ยนะครับ คือ ก็ผมพูดแล้วว่าคนกลุ่มที่พบเชื้อเนี่ยนะครับเขาไม่ได้อยู่กับเราละนะครับ คือทางศูนย์ โควิดของระยองเรานะนำไปรักษาแล้วนะครับที่กลุ่มเสี่ยงที่สุดก็คือคนที่อยู่ในครอบครัวนี่แหละนะครับ ที่อยู่ที่ยังไม่ได้พบเชื้อเนี่ยนะครับหรือตรวจแล้วยังไม่พบเนี่ยนะครับยังไม่ได้รับผลตรวจเนี่ยอันนี้สำคัญนะครับสำคัญฉะนั้นเรานะครับอยู่ในบ้านเนี่ยนะครับ เราก็ต้อง ดูแลตนเอง นะครับ ในครอบครัวของเรานะ ก็การที่เราจะต้องใช้ วิถีชีวิต นะโดย ให้ครอบครัวเราสะอาดและตัวเราสะอาดนะครับก็จะต้องล้างมือบ่อยๆนะครับ เนี่ยนะครับเช่น ทำความสะอาดพื้น บ้านด้วยยาฆ่าเชื้อ แล้วก็นำยาฆ่าเชื้อไป เช็ดถูประตูหน้าต่างหรือที่เราสัมผัสกัน บ่อยๆนะโดยเฉพาะ ในห้องน้ำใช้รวมกันเงี้ยนะครับ ก็ท่านก็สามารถนำน้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ยไปล้างไปชำระชะล้างฆ่าเชื้อได้นะครับในครัวเรือนท่าน แต่ถ้าท่านจะออก นะฮะ จากบ้านเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับท่านจะต้อง ระวังตนเองดูแลตนเองให้มากที่สุดนะครับ ท่านก็จะต้องสวม นะครับ แมสนะครับ หรือหน้ากากอนามัยเนี่ยนะครับ เอ่อให้ ถูกต้องนะครับ ควบคุมโพรงจมูกและปากให้ครบถ้วนนะฮะ อันนั้นนะครับแล้วก็อีกก็คือหนึ่งจะต้อง ล้างมือให้สะอาด นะจากบ้านเลยนะฮะเอางี้เลยแหละนะครับเออนะล้างให้ถูกต้องตาม สาธารณสุขเขาก็แนะนำเงี้ยนะครับ นิ้วนางนิ้วก้อยนี้อะไรก็ว่าไปตามเรื่องของเราเลยเราจะทำยังไงก็แล้วแต่หน้าหลังก็ว่าไปอย่างเงี้ยนะครับเออข้อมงข้อมือก็ว่าไปเนาะเนี่ยคือทำให้มันดูแลให้มันได้เวลาพอสมควรจนกระทั่ง น้ำยาเนี่ยแห้งอยู่กับมือเลยนะครับเนี่ยครับมันก็จะ ถือว่าเราก็ได้เดินทางออกจากบ้านไปนะครับ หลังจากบ้านเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเราจะเดินทางไปจุดไหนก็ตามนะครับก็ต้องฝาก นะครับพี่น้องประชาชนเช่นเดียวกันทุกครัวเรือน ตั้งไอ้นี่ไว้เลย นะครับ นะครับ แอลกอฮอล์เนี่ยนะครับตั้งไว้นะครับ พอเราไปถึงตรงนั้นปุ๊บเราก็ขยับอีกได้กดใช้อีกได้นะครับอ่าเนี่ยนะครับในรถก็ต้องมีในกระเป๋าเนี่ยนะครับในรถก็ต้องมีนะครับเพราะบางทีบางครั้งไปซื้อของ นะครับไปรับเงินทอนเงินกัน นี่ก็เป็นผล รับเงินทอนเงินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากแบงค์เนี้ยมันทีบางครั้งมันมาหลายคน อยู่ในเก๊ะของพ่อค้าเนี่ยนะครับมันมาหลายคน ฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นการสัมผัสเหมือนกันนะ ฉะนั้นพอหยิบเสร็จปุ๊บขึ้นรถก็ใช้ เจลล้างมือเลยนะครับ ล้างมือว่าลูกผมอะไรจะทีก็ได้ นะครับอย่างเงี้ย นะครับเราก็จะดูมีความอุ่นใจขึ้น ยังไงก็เราเราจะตั้งความมั่นใจของเราไว้ ว่าเราได้ดูแลตัวเองได้ดีที่สุดแล้ว นะครับ อย่างเงี้ยไปก่อนเลย นะสำนึกเราต้องคิดอย่างนี้นะครับ และโดยเฉพาะต้องขวากนะครับ กิจกรรมหรือว่าเป็นผู้ประกอบการอะไรก็ตามขณะนี้ทุกบ้านทุกครัวเรือนทุกทุกประกอบการนะครับ ท่านต้อง มีเจล ล้างมือ ไว้ ดูแล ผู้ที่จะไปเยือนท่านและดูแลตัวท่านเองด้วยเพราะคนที่เข้าไปก็ไม่รู้นะ ว่าท่าน เป็นไงมาบ้างเพราะหนึ่งยังไม่ได้ตรวจ แล้วก็ยังไม่ได้พบอะไรแต่ถามว่ามันเสี่ยงไหมมันก็เสี่ยงทั้งหมดแหละครับนะฮะเสี่ยงนะฮะ นี่คือก็ฝากนะฮะ และโดยเฉพาะขณะนี้เนี่ยนะครับ เราควรจะต้องมีข้อมูลการเดินทางการออกจากบ้าน นะฮะข้อมูลการเดินทาง นะจะไปที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ เราก็ต้องใช้ข้อมูลถ้ายังไปเช่นถ้าเขามี สถานที่ที่ให้เรา ลงชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ เราให้ความร่วมมือเขาเลยครับ นะฮะทุกที่ขณะนี้เขาจะต้องทำกันอยู่เช่นมาที่เทศบาลทับมาเราเนี่ย นะครับท่านมาถึงขึ้นบันไดมาเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านจะเจอเจ้าหน้าที่ของผมนะฮะ วัดไข้ สองก็คือ เซ็นชื่อเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ ข้อมูลแอปพลิเคชัน ข้อมูลที่เราจะสามารถประสานกันได้ นะครับครบนะครบเนี่ยคือนะฮะฉะนั้น เราอยู่ที่บ้านก็เช่นเดียวกันนะครับเช่นเดียวกันเราช่วยกันดูแลตนเองช่วยดูแลเพื่อนบ้าน นะให้เรานั้นรอดโอกาสมากที่สุดนะครับเพราะเรารู้แล้วว่ามันจะมาแล้วแหละ มันถึงเราแล้วขณะนี้นะครับ แต่ถ้าเราไปปล่อยชีวิตแบบประจำวันตามเดิมไม่ค่อยเชื่อไม่ค่อยให้ความร่วมมือ นะกับขบวนการการเฝ้าระวัง โดยเคร่งครัดเนี่ยของ คณะกรรมการเนี่ยนะที่เขาแนะนำเราเนี่ยนะครับ เราก็จะพลาดโอกาสและเราจะคืนสภาพเดิมได้ยากมากนะครับยากมากและช้าแล้วก็อันตราย นะกับพวกเรานะครับฉะนั้นก็เนี่ยคือฝากพี่น้องประชาชนเรื่องนี้สำคัญเรื่องทำความสะอาดเนี่ยสำคัญมากนะครับ เนี่ยนะครับ โรคนี้สำคัญนะฮะ ครับล้างให้ดีขอฝากนะครับท่านั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับ และในช่วงนี้เนี่ยครับ เนื่องจากว่าทางการ ควบคุมการแพร่ระบาดหรือพื้นที่ควบคุมอย่าง เร่งด่วนหรือสูงสุดเนี่ยบังคับใช้สูงสุดเนี่ยคือหนึ่งนะขณะนี้ทางจังหวัดนะครับ ระยองเราเนี่ยใครจะเข้าจะออกจังหวัดเนี่ยนะครับ นะฮะ ตอนนี้เขามีด่านนะเออ นะมีด่านนะครับโดย ห้าจังหวัดเนี่ยนะครับห้าจังหวัดเนี่ยคือต้องมีด่านนะมีด่านเข้าออกฉะนั้นท่านพี่น้องประชาชนจะเดินทางข้ามจังหวัดนะขณะนี้เนี่ยนะท่านจะต้อง มาทำรายงานนะต่อฝ่ายปกครองนะครับ เอออำเภอเมืองระยอง ผมคิดว่าอำเภอเมืองระยองคงทำไม่ไหวคงต้องกำนันผู้ใหญ่บ้านด้วยแหละอนาคตนะครับอ่านะก็ตอนนี้ก็คือก็ฝากพี่น้องประชาชนนะ จนฝ่าสถานการณ์ที่เขาจะ เปลี่ยนเป็นคำสั่งอื่นนะครับเปลี่ยนเป็นสถานการณ์อื่น นะเดินทางข้ามจังหวัดกันนี้ท่านต้องถูก นะต้องต้องให้ความร่วมมือกับการเจ้าหน้าที่ที่เขาตรวจ นะครับตรวจด่าน ถือเป็นเรื่องดีครับ นะครับอย่าไปมองเป็นเรื่องวุ่นวายนะครับ แล้วเราจำเป็นจริงๆนะถึงเราไปนะครับ ถ้าเราไม่จำเป็นเราก็ลองขยับเวลาอยู่ว่าเดี๋ยวเออถ้าเกิดรออีกสักพักหนึ่ง โรคมันคลี่คลายค่อยไปเอาก็ได้นะครับ ถ้าไปเที่ยวอย่าไปคิดมันไม่ต้องไปเลย นะครับถ้าคิดจะไปเที่ยวเนี่ยไม่ต้องไปเลยถ้าไปธุระจำเป็นจริงๆเนี่ยที่จะต้องข้ามจังหวัดเนี่ยนะครับ ท่านก็ นำหลักฐานเอกสารนะฮะ หลักฐานเอกสารก็ถึงอะไรมันก็คือบัตรตัวประชาชนนั่นแหละดูแล้วหรือสำเนาทะเบียนบ้านมาด้วยก็ดีนะฮะ ไปรายงานตัวต่อผู้ปกครอง นะ อำเภอเมืองระยองหรือที่กำนันผู้ใหญ่บ้านผมคิดว่าน่าจะได้นะคือนะครับเพราะว่าคืออำเภอทำไม่ไหวหรอกนะครับทำไม่ไหวหรอกครับก็ฝากไว้ และทั้งหมดนะ มาตรการทั้งหลาย ที่นายกได้พูดคุยพบพี่น้องประชาชนนะ ในข้างต้นถึงขณะนี้เนี่ยนะครับ ถ้าท่านใดนะครับท่านใดที่ ยังสงสัยหรือกังวลใจ แล้วก็อยากติดต่อสอบถามอย่างเทศบาลทับมาเนี่ยครับ ทางเราก็ยินดีนะฮะยินดีที่จะให้คำปรึกษาหารือ ยินดีที่จะ มอบหมายคณะทำงานของเราเนี่ยนะครับ ไปดูแลพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิด นะครับเพื่อให้ท่านนั้น อยู่แบบ สถานการณ์ เร่งด่วนสถานการณ์เสี่ยงสูงสุดแล้วก็อยากให้เรานั้นอยู่ด้วยกันแบบ ช่วยเหลือกันนะครับเราช่วยเหลือกันนะดูแลกันเองนะครับดูแลกันเองเพื่อให้สถานการณ์ทั้งหลายเนี่ยที่มันเกิดขึ้นในบ้านเราเนี่ยนะครับ คลี่คลายไปโดยฉับพลันโดยเร็วนะครับดังนั้นก็ติดต่อประสานงานมาได้นะครับ ที่กองสาธารณสุขเทศบาลตำบลทับมานะครับก็ศูนย์ สาม แปด หก หก สามและหนึ่ง สี่ แปดนะครับ หรือว่าเบอร์งานป้องกันนะฮะ ของเทศบาลนี้ก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกันเบอร์เบอร์นี้นะครับที่สามารถดูแลพี่น้องประชาชนได้ตลอดเวลาก็คือ ศูนย์ สาม แปด หก หก สาม หนึ่ง หก แปด นะครับนี่คืองานป้องกันที่เรามี ดูแลท่านยี่สิบสี่ชั่วโมงในขณะนี้นะครับที่ standby ดู แล้วมีอีกเบอร์หนึ่งครับคือเบอร์สายด่วนนะครับ ก็โทรนะครับหนึ่งเก้าเก้านะครับหนึ่งเก้าเก้านะครับโทรมาได้นะครับอ่าขณะนี้ก็เรา standby ไว้ไว้ดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ นะครับหรือเข้าไปดูทาง งาน ของ ประชาสัมพันธ์ของเทศบาลก็ได้นะทางเว็บไซต์ทาง เฟซบุ๊ก นะทาง ไลน์ ข้อมูลข่าวสาร ทางแอปพลิเคชันของเราทั้งหลายเนี่ยแหละครับเข้าไปดูได้เลยนะครับเรื่องพวกนี้ หลังจากเราทำงานแล้ว เราได้ดำเนินการแล้วอะไรแล้วหรือเราติดต่อท่านแล้วอะไรแล้วเขาสามารถเข้ามาคุยกันได้นะครับฉะนั้นช่วงนี้คิดว่า นะก็ฝากพี่น้องประชาชนนะชาวตำบลทับมา เราช่วยกันนะฮะ ดูแลเพื่อนบ้าน นะใกล้เคียงดูแลสภาพความ ที่เราจะต้องวิตกกังวลในเรื่องพวกนี้แล้วทำใจให้สบายๆสถานการณ์ก็คงจะคลี่คลายไปเองเดี๋ยว มีคณะกรรมการมีทีมงานมีพวกเราช่วยดูแลอยู่นะครับช่วยดูแลอยู่นะครับก็ขอบคุณมากก็ขอสวัสดีครับสวัสดีครับ